สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลงอยู่นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และก็อากาศที่หนาวเย็นช่วงนี้เอาไว้นำ สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้นะครับ ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ เนื่องจากมีการระบายอากาศที่ดีอยู่ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่ง แต่ว่าก็ยังคงมีเมฆอ่าบางส่วนนะครับอยู่บนท้องฟ้าอยู่นะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่น และก็เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับบ่มีกลุ่มฝนเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิก็สิค่อยค่อยเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันมื้อนี้คาดหมายไว้ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดช่วงกลางคืนใกล้เช้าคาดหมายไว้ที่ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน